สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูปัญหาเครื่องเหมือนเดิมครับ เครื่องตัดหญ้า อันนี้ส่งมาจากกรุงเทพนะครับ พี่น้องก็ส่งมาให้แก้ไขนะครับ เป็นเครื่อง 411 ครับ CG 411 ครับ เดี๋ยวออกดูกันครับ พี่น้องก็บอกว่าให้ลงคลิปให้ดูหน่อยนะครับ ก็เลยถ่ายลงคลิป ก็บอกว่าได้เปลี่ยนชุดคาบูมานะครับ แต่ว่าไม่ติด เดี๋ยวมาลองครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่ไม่ติดนะครับ ปัญหานะครับ เครื่องที่ไม่ติด มาใส่ไอ้ตัวคอชามกันครับ ให้มันตั้งทรงตัวดีๆครับ ติดคอชามคลัตช์เรียบร้อยครับ เครื่องตัวไหนมาก็ต้องผ่านคอชามตัวเดิมนะครับ นี่นะครับ สั้นๆสำหรับติดกันคลัตช์แตกครับ ก็จะมาใส่ตัวนี้ครับ เพราะว่าไม่ได้เอาลูกเร่งมาด้วยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ใส่แทนกันได้ ใส่ลูกเร่งก่อนใส่ครับ ให้เอาตัวบ่า ตัวเป็นบ่านะครับ ให้มาอยู่ตำแหน่งที่เข็มตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเข็มปรับเบาเร่งเฉยๆนะครับ ไม่เกี่ยวน้ำมันไม่เกี่ยวตัวไหนนะครับสำหรับน็อตตัวนี้ครับ เป็นปรับดันให้ยกคันเร่งให้เร่ง แล้วก็คลายออกให้คันเร่งลดลงมันก็เบา แค่นั้นเองครับตัวนี้นะครับ ก็ให้เอาบ่าตัวนี้ครับ ให้มันตรงกับน็อตตัวนี้ครับ มันก็จะลง แต่ด้านหลังที่เป็นรอยยาว มันก็จะมีดุมเล็กๆครับ อยู่ด้านนี้ มันก็จะลงกันได้พอดีครับ เข้าไปแล้วครับ เข้าง่ายๆ โอเคเลยครับ เกลียว <laughs> ลงกันได้เลยครับ พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวมาหาปัญหากันครับ ไปอย่างนี้ก็มาใส่น้ำมัน สตาร์ทดู ก่อนอื่นจะลองไฟกันครับ ถ้าไฟมีก็จะสตาร์ทดู ถ้าไม่ติดก็มาเช็คที่คาบูครับ ดูเหมือนจะเป็นคอยล์ใหม่นะครับ ขอบยางตัวนี้ก็ยังเอี่ยมอยู่เลย หรือว่าเปลี่ยนคอยล์มาด้วยครับ ผมก็ลืมๆนะครับ ที่ผมก็ได้ดูในไลน์อยู่ ลองดูไฟก่อนครับ ออกจะฟิตดีอยู่นะครับ เครื่อง ไฟมีอยู่ครับ แต่ก็ไม่เยอะ แต่ว่าไฟ CDI มันไม่เยอะมันก็ติดได้ครับ แสงนิดเดียวก็ติดได้ แล้วก็จะสตาร์ทลองดู ถ้าไม่ติดก็ต้องเช็คคาบูละ เพราะว่าไฟมีแล้วครับ กำลังจะเติมน้ำมันครับ ก็มาเจอปัญหาสายยางมันแตกครับ สายยางถังนะครับ จากถังลงมาหาคาบู ต้องเปลี่ยนนะครับ แข็งด้วย มันแตกตรงนี้ครับ ถ้าใส่ก็จะรั่ว มันแตกยาวนะครับ ถ้าใส่น้ำมันก็จะซึมออกตรงนี้ได้ครับ มันแตกยาวไป เติมน้ำมันเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวมาเช็คดูว่าน้ำมันจะลงก้นถ้วยไหมครับ อันนี้ก็เปิดแล้วนะครับ เปิดก๊อกแล้วครับ หลุดออกมา เอาน้ำมันไม่ลง อ๋อ น้ำมันไม่ลงนะครับ แบบนี้ต้องถอดคาบูก่อนครับ นี่ครับ น้ำมันไม่ลงครับ ก็ทำไมถึงไม่ลงนะครับ คงเป็นที่ลูกลอยนะครับ ต้องมาดัดขาเข็มก่อน ลืมเลยครับ ลืมตะแคงขึ้น ใส่ตัวนี้ลองก่อนครับ น้ำมันมันไม่ลง ต้องมาเอาตัวนี้ออก อ้าว ประเจนปากคาบูตัวนี้ ทำไมปิดอย่างนี้ครับ นี่พี่น้องอย่าลืมเปิดปากตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ คงจะลืมนะครับ อันนี้ประเจนตัดใส่ได้ครับ แต่ว่าต้องเปิดตัวนี้ครับ รูอากาศเข้าครับ ถ้าน้ำมันขึ้นได้มันก็เข้าไม่ได้ครับ มันจะเข้าไปไอดีไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราปิดอย่างนี้ไม่ได้ครับ ทำยังไงก็ไม่ติดครับ น้ำมันขึ้นได้ก็ไม่ติดนะครับ ถึงว่าน้ำมันจะลงได้มันก็ติดไม่ได้ เพราะว่าเราปิดรูตัวนี้ครับ ปิดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ สงสัยจะลืมเปิด จะลืมตัดออกครับ เดี๋ยวผมตัดออกก่อนครับ นี่ครับ ต้องเปิดอย่างนี้นะครับ ต้องเปิดอย่างนี้ เวลาอากาศเข้าน้ำมันขึ้น มันก็จะผ่านออกมาแล้วก็จะเข้าไปข้างใน แต่ว่าน้ำมันไม่ลงครับ ต้องมาเช็คตัวนี้อีกครับ อันนี้เข็มน้ำมันมันติดนะครับ เข็มติด เพราะว่าขาเข็มไม่ตกลงครับ นี่ครับ แน่นเลยครับ เข็มน้ำมันมันติดอย่างนี้ น้ำมันไม่ลงมันก็ไม่ได้นะครับ ไม่ติด ทำยังไงก็ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะดัดขึ้นนะครับ ดันขึ้นเนี่ย ดุดแล้วครับ ดุดแล้ว อันนี้เป็นคาบูใหม่นะครับ คาบูเปลี่ยนใหม่นะครับ ปะเก็นยังใหม่อยู่เลย เหมือนยังไม่ได้ใช้งานนะครับ แบบนี้ยังใหม่ๆอยู่ นี่ครับ ต้องให้มันขึ้นได้ ขาตัวนี้นะครับ ให้มันยก ปิดได้ ยกได้ ปิดได้ ยกได้ครับ นี่ครับ เข็มข้างในนะครับ เข็มอยู่ข้างใน มันจะขึ้นลงได้ครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวจะลองน้ำมันดูครับว่ามันจะไหลไหมนะครับ เสียบสายน้ำมันเข้าไปที่ก๊อกก่อนครับ เอาปะเก็นออกก่อนครับ อันนี้เปิดน้ำมันนะครับ เปิดแล้ว เอามือจับตัวนี้ ดันไว้ก่อนครับ ปิดน้ำมันไว้ก่อน เดี๋ยวจะวางนะครับ จะวางแล้ว ลงแล้วครับ ลงแล้ว เห็นไหมครับ นี่ ยังติดๆอยู่นะครับ ไม่อยากลงครับ สงสัยเข็มจะขัดนะครับ อย่างนี้ ต้องแก้ที่เข็ม มันขัดๆครับ หรือว่าจะเป็นตัวที่มันล็อกกัน ไม่ลงครับ ลงช้า บางทีก็ไม่ลง บางทีก็ลง มันติดๆ เดี๋ยวต้องเอาออกมาดูใหม่ก่อนครับ เหมือนติดๆขัดๆเลย ถอดสลักออกก่อนครับ เอาสลักตัวนี้ออก นี่ครับ เหมือน เนี่ย มันไม่ตกออกเลยครับ มันฝืนๆขัดๆยังไงไม่รู้ ใหม่ๆ นะครับ อันนี้คาบูยังไม่ได้ทำงานเลย เดี๋ยวผมจะเป่ารูก่อนครับ เป่ารู แล้วก็จะเป่าไอ้พวกรูนี้ด้วย รูนี้ด้วย ก็เป่ารูนี้ แต่ว่านมหนูทะลุแล้วครับ เนี่ยมองทะลุเลยครับ นมหนู ไม่ตัน เพราะว่ามันใหม่ๆ อยู่ นี่ครับ ที่ผมเป่าเมื่อกี้เอามือบีบตรงนี้ เนี่ยครับ มันเหนียว เนี่ย นี่ครับมันเหนียว นี่ครับ เหมือนเป็นยางอะไรไม่รู้นะครับ เป่าตรงนี้รูเข็ม แล้วมันดันออกมาเป็นเหนียวๆ ตัวนี้แหละครับติด แบบนี้ต้องเอาน้ำมันล้างออกครับ ตัวนี้ติดนะครับ มันเหนียวเหนียว มันจะติดเข็มนะครับ ไม่เข็มลงได้ มีปัญหาครับปัญหา แบบนี้เราต้องทำหาอย่างนี้นะครับ เราต้องสังเกตดูว่าน้ำมันไม่ลง มันจะเกี่ยวอะไรก็ต้องดูเข็ม ว่ามันมีปัญหาอะไร อันนี้ไม่มี อันนี้มันมีปัญหาแล้วครับ ตัวที่อยู่ก๊อกเหนียวๆ เนี่ยครับ เหมือนเป็นยางอะไรไม่รู้ ถ้าจะว่าเป็นจระบีไม่ใช่ครับ มันจะเหนียวกว่า ก็รู้สึกว่ามันเหนียวเหนียวหมดนะครับ เป่าเมื่อกี้มันเป็นยางอะไรไม่รู้ครับ เหนียวออกมาติดมือ หรือว่าเป็นประเก็นก็ไม่เชิงนะครับ มันเหนียวกว่าอีกด้วย เป่าเรียบร้อยครับ ล้างน้ำมันเป่าเรียบร้อย เดี๋ยวมาประกอบครับ เข็มใส่เข้าไปครับ ทำง่ายๆ นะครับ ของสองจังหวะ คาบูลูกลอยครับ สลักเข้าไปเลยครับ คัดกับขายเข็มนะครับ คัดขายเข็มเข้าไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองใหม่ครับว่ามันจะลงไหมครับ รู้ว่าของใหม่มันยังฟิตอยู่ เอาลูกลอยใส่ลองดูครับ ด้านโบโบนะครับ ลงก่อน ให้วงดีไปด้านนี้นะครับ มันจะมีบาร์อยู่นะครับ ปิดถ้วยลงไปครับ จะลองดูน้ำมันว่ามันจะลงไหมนะครับ ยังไม่ใส่ประเก็น ยังไม่จับน็อตนะครับ จะเอามือจับ จับทดลองดู พอว่าน้ำมันมันจะลงได้นะครับ คิดว่ามันจะลงเต็มที่แล้วนะครับ ก็เอาออกมาดูครับ เอามือกดถ้วยคาบูนะครับ ตะแคงก่อนครับ น้ำมันจะรั่ว มันจะลงหรือว่าไม่ครับ อันนี้พอดีครับ พอดี นี่ครับ น้ำมันประมาณนี้พอดีครับ อันนี้เขาตั้งมาแล้วนะครับ เป็นคาบูใหม่ เราไม่ต้องดัดครับ ลงพอดี อันนี้โอเคนะครับ ทีนี้ก็ประกอบกลับคืนครับ เพราะว่าน้ำมันพอดี แล้วก็ลงได้แล้วครับตอนนี้ ปากเกนนะครับ ผมจะติดเอาไว้ที่ปากของคอคาบูนะครับ ที่ไฟเบอร์คาบู เพราะว่าตอนถอดคาบูออกมามันจะไม่ติดออกมานะครับ มันจะติดอยู่ตรงนี้เลย จะดีกว่าครับ ติดไปเลยครับ ประกอบกลับคืนเลยครับ แล้วก็ใส่ก้นถ้วยคาบูลงไปครับ ง่ายๆครับ พี่น้องก็คงทำกันได้เยอะนะครับ พี่น้อง FC เราพี่น้องเกษตร ที่ยังไม่เคยก็ทำเป็นนะครับ แก้ปัญหาเองได้ครับ ถ้าเราดูก็จะเข้าใจเองครับสำหรับเครื่อง ประกอบคืนครับ ใส่เข้าไปเลยครับ พอตึกตึกมือนะครับ ไม่ต้องว่าถึงขนาดให้แน่นเกินไป พอมันแน่นประมาณนะครับ เสียบสายน้ำมันเข้าไปก่อน อันนี้ผมยังจะไม่ใส่กิ๊บหรอกครับ เอาไว้ก่อน สตาร์ทดูก่อนครับ มาสตาร์ทดูครับ เอาลงอย่างนี้มันจะโอเคกว่า คิดว่าน้ำมันคงลงแล้วนะครับ น้ำมันคงลงได้เพราะว่ามันลงแล้ว ปิดโช้คครับ ปิดโช้ค เวลาสตาร์ทต้องปิดโช้คนะครับ ก็มีพี่น้องบางทีก็บอกว่าเปิดโช้ค ปิดโช้ค อันนี้คือปิดโช้คครับ นี่ปิดโช้คครับ ปิดไม่ให้อากาศเข้าคือปิดครับ ถ้าติดได้สักพักก็เปิดคืนครับ ถ้าไม่เปิดคืนมันจะท่วมแล้วก็จะดับนะครับ ถ้ามันติดได้ก็เปิดคืนแล้วก็ทำงานเลย ถ้าปิดโช้คกลับมันจะดับทันทีครับ น้ำมันจะท่วมแล้วก็ดับ ทีแรก ปิดให้น้ำมันมันดูดเข้าครับ ลองดูครับ ว่ามันจะติดได้หรือไม่นะครับ ต้องปรับเร่งเขาอีกครับ เร่งช่วยครับ ถ้าไม่ปรับเร่งมันก็ไม่ติดบางที ให้มันเร่งๆแล้วก็มาเบาคืนทีหลังถ้ามันติดนะครับ จะติดแล้วครับ จะติดแล้ว ถ้ามันจะติดก็เปิดโช้คคืนนะครับ เปิดโช้คคืน ปรับเบาขึ้นครับ เบาขึ้นมาครับ เบาก็ตามใจชอบครับ เอาที่เสียงพอดีครับ ถ้าเบาไปก็จะดับก็ปรับคืนครับ ต้องฟังเสียงดูครับว่าเครื่องมันจะดับไหม ถ้าไม่ดับก็เบาไปได้ครับ เร่งดูครับ เร่งดู ปรับเบาอีกสักหน่อยครับ แรงดีนะครับ ดับสวิตช์ครับ ดับสวิตช์ โอเคครับ นี่ถ้าไม่มีอะไรมาปิดตันที่รูทางเข้าไอดีนะครับ มันก็ติดได้กับให้น้ำมันมันขึ้นได้นะครับ น้ำมันมันลงถ้วยคาบูได้ ต้องเช็คตัวนี้นะครับ พอน้ำมันลง นมหนูมันก็ดูดขึ้นได้ครับ พอนมหนูดูดขึ้นปุ๊บ มันก็ฉีดเข้าไปที่ห้องเผาครับ เพราะว่าถ้าเราปิดตัวที่ว่านะครับ ประเจนปิด ไม่ติดครับ ทำยังไงก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องถ้าถูกใจก็กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์กัน ให้เป็นกำลังใจกันครับ ในการทำคลิปต่อๆ ไปให้พี่น้องได้ชมกันไปนานๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ